สาธุสาธุครับ
ฮะ หายเรื่องพันธุ์กามือโขกมือดาบมือโขกมือหมานก็ดูก็ ทำไมหกอยู่ว่าเขาได้เงินขาดลงขาดลง
ยิ้มเจ้าค่ะปู่
ยืมหามือโขกมือดาบมือโขกมือหมานมือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลร่องท่องไหลมาได้ยืมเด้อมือเบิกบุญได้บ่ได้ยืมเขียนได้หลายยืมเขียนได้หลาย
ครับปู่
เขียนตัวใหญ่ๆพร้อมแค่ยืมอยากได้น่ะพอแม่คู่คือว่าใช่ผ่าป่ามันกับมือควรกูละยืม
ครับ ครับปู่
คือยืมคือแกหน้าเอาเด้อ
ครับ
แล้วแต่ดวง บุญที่ชาติไผมันแข่งกันว่ามือใหญ่โอเคตามปกเริ่มเขียนเก่าทุนหลายๆก็เริ่มเขียนคือเก่าทุนหลายๆก็เริ่ม
ครับปู่
เอาลูกจ้ะ
อันนี้ของอีนางนาคน้อยขอกราบคารวะสาธุสร้างบุญขอให้เอฟซีสายบุญทุกคนถูกเลขงวดนี้ไว้อีนางนาคน้อยว่า
เขียน 90 หลายๆ
ขั้นคนมาถึงนานางนาคน้อยเบิ่งบ่ได้เริ่ม
ครับปู่
แข้งบูแข้งบูตึงเลยเริ่ม
แนวกินก็บ่แซ่บปู่คันบ่ถึก
เรื่องกินกะใช้แต่ผงชูรสเรื่องใช้น้ำปลาไม่เรื่อง
<laughs>
นัวเปิดแต่นายหัวรานเหมือนเดิม แต่ว่ารสชาติบ่มือแต่ว่าขั้นมือได้คือถือเรื่องเมื่อคู่ถือจะไม่ห่องแหวกแหวกแหวกข้างนอก ว่าคือกับเขาแคบเลยเรื่อง
ครับปู่
จากบ่เคยแคบกับแคบไหมเรื่องอีนั่นหนักหน่อยแต่ว่าพ่อกับยายถึงบ่แคบพ่อก็คือหายได้รู้หรอกห้ามมันเริ่มใช่เนาะ
ครับ
อ้าวหายอีนั่งหนักหน่อยเอาทบวังยังถือขีดเด้อเด้อหายมือถูกมือดับมือถูกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเอาเจริญเจริญ เดี๋ยวดอกบัวหวานระแวงล่ะมาใช้นี้
หมดแล้วเจ้าค่ะปู่
ไม่ต้องหวาดระแวงว่าตัวเองจะไม่ได้เนาะ อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องบอกเสียเอง นางสำริด อุทาการ ร่วมสร้างมหาเจดีย์500 บาทค่าหมอลำ200 บาท200คือได้บุญแต่หางเครื่อง คือมาคู่200
<chuckles>
ตึบวัน200บอกเสียเอง100นางนัชชา100นาคน้อย100แตงโม100เอามือโขกมือดับมือโขกมือหมานแล้วดูเด้อหึงๆแล้วก็รวย จะเริญจะเริญทุกคน อันนี้เอฟซี ผ่านมาช่างบอกเสียเอกนางธิดาหารพันธ์ ขอบุญ องค์ปู่ด้วยค่ะ200บวก200ให้เด็กดึงหยังปึงหยังปึงอื้อหยังให้สอบติด
สอบติดจ้ะปู่
จะถวายไปกุ๊กไปใจร่วมเฮ็ดร่วมทางพร้อมกับพวงมาได้ เด็กหญิงชนาภาอรุณรัตน์ไผ่สารอ้าวเดี๋ยวจะทำเรื่องเด้อเอาพ่อจะพึ่งนึกพิจารณามือโชคมือรับมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญนะ อันนี้ FC ที่ร่วมบุญมาหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนาม เอาหลายคนดูหรอก อันนี้ก็มือ นางราชมือ จากกลุ่มพระว่าปือพร้อมกับนางสมพานเอาขอสะสมสร้างบุญกับองค์ปู่ตา นางสมพานจากมาบ่มือคาน้ำมันมาแข่งเริ่มมาจากต่างประเทศ
ครับปู่
ขอค่าเครื่องบินแล้วเป็นยังพอหัวหรือลูกจะตายอีกเยอะคันพอบ่หัน อ้าวนางสมพานกับตั้งใจจากมาเนาะลูกเนาะ เอาข้าจากมากับไปกองไว้เครื่องบินเบอร์9 7 9 7 9 7เอาอีแล้ว9 7แต่ยังว่าคนละดวงนะลูก
ครับปู่
อันนี้FC ร่วมบุญมา มือนางสาวที่ติดมา ดวงใจเตือนใจสะสมสร้างบุญทางมหาเจดีย์หลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามที่ร่วมบุญมาให้มือโชคมือยากมือโชคมือไม้ เฮงเฮงแล้วก็รวย โอ้อึ้งนั่ง สมพาน แต่ว่าคืองูเราเอิ่มได้เข้าเกตว่าทางเอิ่ม
ครับปู่
มันออกมาจังสันนะ นายเอกชัยพวงหูงานนางวิไลวันของก่อสะสมสร้างบุญสร้างมหาเจดีย์และแม่ครูด้วยขอเบิกบุญด้วยว่าแค่มือคือเบิกได้บ่ได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ดวงนะลูกเนาะ
ครับปู่
อยู่ที่บุญบารมีเราสะสมสร้างมาตามที่พ่อพูดก็จะมีไม่เยอะหรอกมีประมาณ90ตัว เลข100ตัวพ่อปล่อยไป90นะลูกนะ
จ้าปู่
ไม่ถูกก็ให้มันรู้ไปเราลืมแล้ว
ครับปู่
ขั้นว่าถือคือว่าดวงบ่ดีได้เจอ
ครับ
เพราะว่า100ตัวพ่อปล่อย90มา หามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆเจริญเจริญนะลูกนะ เพราะว่ามันเป็นไปบ่ได้ดอกยืมคือบ่ถือนะยืม
ครับปู่
เลข100ตัวน่ะพ่อปล่อย90มายืม
ครับ
มันสิได้ปานนั้นบ่คนนะ ยืมก็สิอ่านบ่ออกหรือบ่ มืออยู่100ปล่อย90มันสิเหลือเท่าไหร่
เหลืออยู่10ครับปู่
พ่อบอก90บ่ล่ะ
ครับปู่ สาธุสาธุครับ
ปูดื้อบอก90บ่ล่ะ
บอกครับ
แน่นอนบ่จ้ะ
แน่นอนครับปู่
ก็แล้วแต่เนาะ
ครับ
อันนี้แล้วแต่ดวงใครมันบุญขึ้นท่านมากบ่พอกันได้บ่คือกันนะลูกนะ จะให้บอกตัวเดียวโจ้งๆคงจะยากเนาะ เพราะว่าช่างเจ้ามือเขากับมือเท่ากันคือกัน บอกมาว่าตัวเดียวมามึงมาโลดกูจะหักข้อมึงใช่หนานกกด พ่อก็ยันหักขนาดนกกลัวพ่อก็ยันอยู่เรื่อย
ครับปู่
พ่อก็หวาดเสียวหวาดเสียวแทนลูกหลานว่า ก็ได้ปล่อยปิ่นจังสีแล้วเด้อให้ลูกหลานพิจารณาคำจาคำหลอกคำพูดคำจาถามว่าตัวเลขตัวเบอร์ชื่อปู่ตาพูดอยู่หรือมือชักตัวไหมมือบ่มือคือเบาให้มันปากเปียกปากเมือกเครื่องยังมันบ่ได้เรื่อง
ครับปู่
เอาพิจารณาเอา อันนี้ของผู้ใด นางรำไยเนาะสะสมสร้างบุญ60 บาทพอคือใจบวก60ได้สักตัวผู้ใดเสียหาย ให้60ก็ได้คือเก่าแล้วลูกเด้อ อ้าวให้นางรำไยมือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆเจริญเจริญนะลูกนะ ได้คือเก่าได้ยืม
ครับ
เฮ็ดหน่อยก็ได้เฮ็ดร้ายก็ได้เฮ็ดบุญแล้วแต่เขาจะเฮ็ด บ่มือไผบือบังคับหรอก ถามว่าวันนี้ ลูกร้าน จะมือโขกมือหลับมือโขกมือหมางบ่พอบางคือผมมือหน้า2 5 6 7ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีพระขาวพร้อมปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญคุ้มปู่ดื้อ องค์ปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชทุกหมู่เรา จงช่วยดลบันดาลให้แม่ครู่ ได้ร่วมสร้างมหาเจดีย์รุ่น19ยอด
สาธุสาธุปู่
19 ยอด ขอจงบังเกิดโชคลาภเป็นทรัพย์สินเงินทองหาแม่ครู่ด้วยวาจาศักดิ์สิทธิ์ขององค์ปู่ตาฉายา97ฉายา97ฉายา97เยี่ยม
ครับ
ไม่แค่นี้เอาแค่นี้เลยเยี่ยมได้ขอเด้อ
ครับปู่
ไม่งั้น
เสียจวน
บอกว่าจะขอเด้อ
เสียจวนคือว่าไปประกาศอยู่นั่นคักแต่ปู่อยู่วัดแม่นบ่ปู่ความฝันเสี่ยจวน
บ่รู้บ่รู้พอร่ำแล้วพอบ่รู้เรื่อง
<laughs>
เสียตัวคือเรื่องของเสียตัวไม่ใช่ของเสียปู่ตา
ครับปู่
เนาะ ไม่เข้าใจ เสียตัวคือพอบ่รู้ก็ยังว่าพ่อรู้แต่ของเจ้าของ
รู้ปู่รู้ปู่บ่บอกซื่อๆ
พ่อรู้แต่ของตัวเองไม่เรื่องพ่อรู้เรื่องผู้อื่นนะเรื่อง
ครับปู่
พ่อปิดหูปิดตาเรื่อง
ครับ
รู้แต่เรื่องของตัวเอง อีจอยว่ามากจะอีจอยมึง
จ้อยไข่มดแดงบ่ปู่
อีจอยแค่มดเดียวมันคือบอกแค่มดเดียวมากกว่า
ครับ โอ้โอ้ถาม ปู่อยากได้ไข่มดแดงนำมันแม่จ้อยติปู่
ว้าวจะเกามือเรียกออกมันเอาไข่มดเดียวมาตอนพออีนั่งจอยมือวันมันคือว่ามา
ครับเมื่อวานนี้ว่าได้แขนแล้วก็เลยบ่มาซั่นปู่
มันได้ยังก่อ
เมื่อวานว่าปู่อั่น
ได้แข่งแล้ว
ฟันธงแขนหลายก็เลยบ่มาซั่น
โอ้ยแข่งกับมือหมองทะลุกูเด้อแข่งบากกระยายไข่มดเดียวเคยเอามากกับว่าเอามากเว้ย
ครับปู่
ปกติไข่มดแดงต้องมานะ
ปูจ้ะ
ครับปู่
ปลาหำจ้ะปู
ปกติเอ้ยหำว่ะ
จ้ะ
หำมาแล้วบ่หำน่ะน่าเจ้าภาพมาแล้วเรื่อง
ครับ
เจ้าภาพหมอลำมาแล้ว นายหำหรือว่านายบุญมากมณีใช้พร้อมกับนางประภัยมณีใช้ ขอกราบพระขอสะสมทางบุญขอเบิกบุญจะได้หรือไม่ พ่อใหญ่หำมาจากแม่ครู่ว่าแม่ครู่พ่อใหญ่หำนะ
ครับปู่
แต่ว่าพ่อเอิญเด้อพ่อใหญ่หำพ่อเอิญบักหำ หำมาหำอันนี้คือหำไงเด้อลูกเด้อพ่อไม่หำหน่อยนะ นายหำใหญ่ฟังทางนี้นะลูกนะ วันนี้อยากเบิกบุญใช่ไหมอยากเบิกค่าหมอลำใช่หรือไม่ลูก คือวันที่19เนี่ยเพราะว่าจะให้เมื่อคู่เอาของเง่ามาหำ คือจัดว่าละหำของเง่า จัดครับขั้นใดว่าครับ เอาก็คือหำ โทรไปเลยไป จองเขาเลยไปมือวันที่19จองเขาเลยว่า ให้ มารำให้หน่อย กองเง่ามาถวายปูตาให้ด้วย แต่ว่าหำต้องไปมัดจำเขาเรื่อยๆมัดจำก่อนเข้าใจว่าหามรับผู้มัดจำ90
ครับปู่
บาทเด้อ
90 บาท
มัดจำแค่90นะหำนะ
สาธุสาธุปู่
มือแค่นั้นล่ะ มัดจำ90แต่ว่าถึงได้มาร่ำ19เด้อ
มัดจำ90สิได้มาลำ19
แม่นมือแค่นั้นล่ะบอกกับหำจะมือว่าหนึ่งเดียวนะ
ครับปู่
เพิ่นบ่แน่ใจว่าหำมือ
ครับ
บอกว่าไปมัดจำ90 90บ่เชื่อเลย
ครับ
อยากจะถามบอกจากใจจริงหรือพอหรือว่าจ้ะ พอเชื่อหายอีบอกกันยังว่าเก่าคือหำเอ้ย เอาแค่นั้นนะเด้อ
จ้ะปู
ขั้นเก่าคือบ่ออกแล้วพอคือจังไง ขั้นเก่าคือบ่ออก ไปฟันห้องถึงเลย ฟันท่องถึง
คัน 90บ่ออกไปฟันธงทิ่ม
พวกนี้เขากับฟันท่งเนาะ
ครับปู่
วันนี้ขั้นเก่าคือบอกฟันท่งเลย
ครับ
ฟันท่งถึงเลยเริ่มเนาะ
ครับ
มือแค่นี้เนาะ อ้าวให้ลูกนะมือโคกมือรับมือโคกมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองแล้วมาเจริญเจริญคลิปเก่าเริ่มอย่าลืม
สาธุสาธุปู่
เจริญเจริญ
ครับสวัสดีครับแอดยิมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านด้วยครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับช่วงวันที่ครับ16มีนาคมพ.ศ. 2566ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่พ่อแม่พี่น้องสายบุญทั่วโลกทั่วประเทศรอคอยเนาะครับเนาะครับโชคลาภจากองค์ปู่ชีพขาวองค์ปู่ตาองค์ปู่ลีองค์ปู่พุ่มองค์ปู่บุญคุ้มครับปู่เวสสุวรรณปู่ท้าวกุเวนครับ ที่ ปกปักรักษาครับโอ้ลูกหลานทั่วโลกทั่วประเทศสายบุญของปู่ครับที่ร่วมบุญมาได้เฮ็ดได้สร้างนำกันครับมื้อนี้แอดอิมก็ขอภาวนาให้ FC สายบุญทั่วโลกทั่วประเทศลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานขององค์ปู่ชีปะขาวปู่ตา ครับผมทุกท่านนะครับเนาะให้ได้โชคได้หมานนำกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับมื้อนี้ครับปู่บอกว่ามาทีหลังเนาะครับเนาะ ครับไอ้งวดนี้คนสิ669นี่ครับคนสิหน่อยว่าซั่นว่าสิตามหลังว่าซั่นแต่ว่า19 19ออกก่อน669ตามหลังคนสิบาดเจ็บหน่อยรถโรงพยาบาลเฮาก็ปู่บอกได้แอดยิมก็เว้าตามปู่นะครับเนาะครับแล้วก็ ปู่บอกว่า15มื้อพ้อกันเทื่อนึงครับ15มื้อหวยออกเทื่อนึงพ้อกันเทื่อนึงว่าซั่น15มื้อก็ได้เฮ็ดได้สร้างว่าซั่น FC ก็พิจารณาเอาครับคันบ่ไปหลายมันก็คือหลายโตนะครับเนาะครับ15มื้อพ้อกันเทื่อนึงปู่ว่า ครับผมเฮาก็พิจารณาไว้ปู่เว้าไว้แอดยิมก็เขียนลงแอดยิมก็เขียนลงเป็นบางตัวครับคันเขียนหลายตัวมันก็คือหลายตัวนะครับเนาะครับแล้วก็ปู่ตาครับโบกรถให้แม่ครูครับทะเบียนรถแม่ครู116 616นะครับเนาะ616นะครับเด้อทะเบียนรถแต่ว่าปู่แต่ช่วงแม่ครูเพิ่นขายของอยู่นะครับเนาะขายของอยู่ครับแม่ครูว่าผีหลอกแม่ครูว่าซั่นว่ากะพอนี่ละว่าซั่นลงไปเบิกโบกรถให้แอดยิมก็เลยเขียน916หรือว่า1661ก็ระวังเป็น60นะครับเด้อเพราะว่าถอยหลังเนาะครับเนาะรถถอยหลังครับปู่ตาให้แม่ครูครับ งวดนี้ปู่ตาให้แม่ครู90ล้านแม่ครูขอ60ล้านแต่ว่าปู่ตาสิให้90ล้านครับ FC ก็พิจารณาดีๆทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลครับและกาปู่ชีปะขาวครับกระซิบ ปู่ตา คือบ่บอกลูกหลานดีๆโลดว่าซั่นว่าครับ60เด้อครับพี่น้องเด้อ60 60ครับ1 610 910เฮาก็พิจารณาดีๆและก็ปู่ก็ถามหา คุณแม่จอยไข่มดแดงครับจอยไข่มดแดงคือบ่มาว่าซั่นว่าครับสายาไข่มดแดงก็คือ70นะครับเด้อสายาไข่มดแดงก็คือ70ครับผมสายาไข่มดแดง70ครับแต่ว่าปู่ชีปะขาวกระซิบแม่ครู แล้วก็กระซิบปู่ตา60ครับเพราะว่า ปู่บอกว่าจานก่อหรือเอาเทิร์นกันไว้แต่ว่ามันเป็นหยังคือ6ลงว่าซั่นว่าครับปู่ฟันธงให้90แต่ว่าจานมัน6นะครับเนาะ60 910 610เฮากับพิจารณาเอาปู่แห่งว่า90 60อยู่ครับ70อยู่เฮากับพิจารณาเอานะครับเนาะทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลครับแล้วก็ คุณพ่อบุญมากหรือว่าคุณพ่อหำเนาะครับ ว่าคันมีโชคมีหมานปู่บอกว่ากล้าเป็นบ่เจ้าภาพกองเหย้าท่านปู่พ่อหำแล้วก็บอกว่าคันได้โชคได้หมานกล้าท่านว่าครับปู่ได้ให้มัดจำกองเหย้า90เนาะครับเนาะ90คือเก่าแหละครับเฮาก็พิจารณาเอาครับทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับสำหรับเลข ตัวที่แม่ครู่คำนวณครับเลขวิ่งของแม่ครู่หรือว่าคำนวณแม่ครู่งวดนี้วิ่ง 1กับวิ่ง6เนาะครับเนาะคำนวณได้1กับ6สำหรับตัวเลขที่แม่ครู่ไปซื้อ หยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลหลายๆนักๆก็ว่าได้ที่แม่ครู่บอกเมื่อเช้านี้ก็คือมี17แล้วก็19 90 70ครับผมนี่ FC ท่านใดครับตั้งแต่ว่าแม่ครู่ท่านได้ถามปู่ชีปะขาวเป็นการส่วนตัวนะครับเด้อก็รออีกเทื่อนึง5 โมงครับ5 โมงครับประมาณ20นาทีเดี๋ยวแอดยิมสิมาฟันธงโค้งสุดท้ายให้แล้วก็ผู้เสี่ยจวนครับงวดวันที่16มีนาคมพ.ศ. 2567ครับเสี่ยจวนวิ่ง9กับวิ่ง0ครับงวดนี้เนาะครับเนาะสำหรับ3ตัวครับเสี่ยจวนให้มา890 790ในแม่คู่ตีให้นะครับเด้อแล้วก็9070ครับสำหรับตัวเลขของเสี่ยจวนครับพ้อกันอีกเทื่อนึงครับ9โมงอ้อน5โมง20นาทีครับแอดยิมสีมาสรุปโค้งสุดท้ายฟันธงโค้งสุดท้ายให้เนาะครับเนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ทั้งช่องนะครับเด้อคนใดๆคนจะแชร์กัน FC ท่านใดท่านใดกดติดตามครับกับพิมพ์ไปในช่อง YouTube กดติดตามไปครับมีแต่ได้สร้างบุญแล้วก็ได้โชคได้หมานครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ให้ FC สายบุญทุกทุกท่านทุกทุกคนครับโชคโชคมันมันลำลำรวยๆครับแอดยิมกราบขอสวัสดีครับ